I dare you to fix me.
สวัสดีค่ะ เพื่อนๆจ๋า วันนี้ฝรั่งก็จะมาทำแฮมเบอร์เกอร์นะคะ ทุกคน ตอนนี้ก็เตรียมนะคะทุกคนค่ะ เตรียมทุกอย่าง อ่า ไว้ตรงนี้นะคะทุกคนค่ะ เดี๋ยวก็ป้านุชก็จะพาไปชมตอนอ่าทานนะคะทุกคนจ๋า หรือว่าตอนกำลังทำเนาะ ตรงนี้ก็เตรียมไว้ก่อนนะคะทุกคน เขาก็จะเตรียมประมาณนี้นะคะ แฮมเบอร์เกอร์ อันนี้ที่แผ่นใหญ่ๆนี้ก็จะเป็นหมู ครึ่งหนึ่งเนื้อครึ่งหนึ่งนะคะทุกคนจ๋า อ่า ก็ได้ไปซื้อมาจากตลาดนะคะทุกคน ก็จะประมาณนี้เนาะ อ่า แล้วก็เบคอนด้วยนะคะทุกคนค่ะ อ่า ตามด้วยขนมปังนะคะ ตามไปชมนะคะทุกคน ตอนเสร็จแล้วเนาะ ตามมานะจ๊ะทุกคนจ๋า ตอนนี้ก็ทอดบะ อ่า ทอด เอ่อ
Bacon.
เบคอน ใน ในแฮมเบอร์เกอร์ก็เสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆจ๋า ดูนะคะทุกคน หน้าตาสวยงามไหมคะ ฝรั่งทำ <laughs> ป้านุชก็จะทานแบบนี้นะคะทุกคนค่ะ อ่า เดี๋ยวก็เอาไป เอาไปประกบกันก็เป็นหนึ่งอันนะคะทุกคน อ่า เพื่อนๆจ๋ามาทานแฮมเบอร์เกอร์ด้วยกันนะคะทุกคนค่ะ โรลาน
Yep. Coming.
อ่า ฮิมโก take shirt first อ่า
Yeah. Oh, bacon.
<laughs> ยุกเริ่มมา
Yeah.
<laughs> เริ่มมาเบคอน เอ
Mm.
อ เอา จัดไปสิคะทุกคน มาทานด้วยกันนะคะทุกคนค่ะ อ่ะ อ้ำ
Mm.
งอม <laughs> ยังไงป้านุชก็ขอฝากกดติดตาม กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ดูคลิปของป้านุชต่อไปนะคะ ทุกคนค่ะ โรหลานอร่อย
All right.
อร่อย <laughs> ทำเองก็อร่อยเองสิคะ อ่า บายบาย เฮดัว
Hej då.
I dare you to fix me.